โอ้เขาให้กินนมไม่ใช่เหรอ แม่ดูมันน่ะ แม่มันขว้างนมทิ้งแล้วน่ะ ดู เหวี่ย
ทำไมอ่ะ
งนมทิ้งทำไมอ่ะ ไม่ต้องมามองกินนมไปเลย
อ้าวนมมันไม่ออกอ่ะอีข้าว
วัด พี่หมอ หมอ ดูมัน นี่คือ
มันต้องเด้งละ
ไม่เห็นแล้ว ดู มันเด็กที่กำลังกินนม ดูหน้ามันบาน อ้าว นมมาแล้ว ขว้างนมทิ้งอีกนะ
นมมันไม่ออกอ่ะลูกเหรอ
กิน นมไม่ออก
เดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่
ดูตันนมไม่ออก
เปลี่ยนแล้ว
เห็นไหม พี่หมูไหม พี่หมูขว้างนมทิ้งเลยตะกี้เห็นไหม เคลี้ยงนมทิ้งเลย
มันขู่อ่ะ ออกละออกไหม
เนี่ย ดูพี่หมู
ออกป่ะ
<laughs> กินนม ด่ากลมบ้อง หมอ มีมองนะมีมองนะฉันรู้ มีแอบมองนะ ว่านะ ดูมันนอน หมอ พี่หมอ พี่หมอ พี่หมู <laughs> ดูพี่หมูนอนเดียว เป็น